สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมานะครับโดยคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ขอย้อนไป คุยกันถึงเรื่องราวของ FaucetPay อีกสักครั้งนะครับแต่ว่าครั้งนี้จะไม่เจาะรายละเอียดมากมายนะครับจะเจาะลึกเฉพาะเรื่องสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่เพราะมีเพื่อนเราที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับยังไม่ทราบวิธีที่จะ แลกเปลี่ยนเหรียญใน FaucetPay นะครับจริงๆแล้วเราทำไปแล้ว เราทำเรื่องวิธีการแลกเปลี่ยนเหรียญไปแล้วแต่มันอยู่ใน คลิปรวมของ การใช้ FaucetPay ห้า คลิปที่เราทำไปแล้วนะครับแต่นี้มือใหม่ก็อาจจะไปหา ไปค้นหาบางทีก็อาจจะลำบากก็ มาทำเป็น คลิปสั้นชี้แจงเฉพาะเรื่องนะฮะเฉพาะเรื่องสำหรับมือใหม่โดยเฉพาะนะครับแต่ท่านที่เป็นมือเก่านะครับมือเก่าหรือว่า รุ่นเก่าๆที่เชี่ยวชาญแล้วก็ผ่านไปได้นะครับคลิปนี้นะครับ ก็แนะนำเรื่องการแลกเปลี่ยนเหรียญใน FaucetPay อย่างเดียวเลยนะครับวิธีการก็คือเราเข้ามาที่ FaucetPay เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เข้าไปที่ Dashboard ได้เลยนะฮะแตะที่ Dashboard เลยนะครับ พอแตะที่ Dashboard เสร็จปั๊บเนี่ยเข้ามาครั้งแรกของวันเนี่ยมันจะมีให้ไปลงคะแนน ลงคะแนนให้ FaucetPay ทุกครั้งครับลงคะแนนไปเรื่อยๆนะครับ การลงคะแนนให้ FaucetPay เนี่ยมันก็จะมีผล ฮะมีผลในการที่เราจะต้องใช้งานฟังก์ชันต่างๆของ FaucetPay ในวันข้างหน้านะฮะ เราให้คะแนนเขาไว้ก็แล้วกันครับเพราะยังไงเราก็ใช้บริการของเขาทุกวี่ทุกวันนะฮะให้เขาไว้ก็ไม่เสียหลาย ก็พอเข้ามาใน FaucetPay เรียบร้อยอยู่ที่หน้า Dashboard เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของภาพรวมใช่ไหมฮะ ภาพรวมนะฮะก็จะไปดูรายละเอียดของ อ่าง่ายๆจะไปดูจำนวนเหรียญที่เราเก็บรวบรวมได้ใน กระเป๋า FaucetPay ทั้งหมดสิบสองกระเป๋านะครับ สิบสองกระเป๋าหรือสิบสองสกุลเหรียญนะครับวันนี้เราเพิ่งเข้ายังไม่มีการเคลมเลยสักสักครั้งเดียวนะครับ ไม่มีเลยนะฮะเนี่ยมีแค่เมื่อวานวันนี้ยังไม่มี นะครับ เราเคลมมาทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าครั้งแล้วอ่ะตอนนี้ไปโฟกัสกันที่วิธีการจะเข้าไปแลกเปลี่ยนเหรียญนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆนะครับแตะที่ เมนูสามแถบ ของ FaucetPay นะครับมุมซ้ายบนแตะเข้าไปเลยนะครับ แตะเสร็จแล้วมันจะมีเห็นไหมครับมีแผงควบคุมมีได้รับ นะมีทวีคูณมีซื้อขายพันธมิตรอะไรนะเป็นภาษาไทยถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ก็จะเป็น dashboard นะฮะ Earn Multiply Trade ให้เราเข้าไปดูหัวข้อที่สี่คือ Trade นะครับหัวข้อที่ห้านี่เป็นการอ่า Affiliate ก็คือการแนะนำ นะลักษณะเป็นการแนะนำนะครับ Refer นะครับแนะนำเพื่อนเอาก็เอาโค้ดเอาโค้ดและลิงก์แนะนำจากตรงนี้นะครับนี่เราจะเข้าในหัวข้อที่สี่นะครับหัวข้อที่สี่ก็คือ หัวข้อ เทรดนะครับ เข้าตรงนี้เลยนี่นะครับ เทรดนี่นะครับ เราก็จะเข้าไปที่ สามเหลี่ยมลูกศรหัวลงหลังด้านขวาของคำว่าเทรดนะครับ ให้คุณผู้ชมเพื่อนๆแตะเข้าไปเลยนะครับ แตะปั๊บเข้าไปเห็นไหมครับ มันจะมี coinswap นะครับ นี่ ให้เราใช้เมนูบนเลยนะครับ coinswap นะครับ coinswap เป็นภาษาไทยก็คือแลกเปลี่ยนเหรียญนั่นเองนะครับ นี่ครับแลกเปลี่ยนเหรียญแตะเข้าไปเลย coinswap หรือแลกเปลี่ยนเหรียญ นะฮะเราก็จะมาเจอหน้านี้เห็นไหมครับ นี่เลยจะมาเจอหน้านี้เลย หน้านี้เลยเราจะแปลงจากอะไรนะครับ ตามใจชอบของเราเลย แต่ว่าการแลกเปลี่ยนหรือการแปลงเหรียญใน FaucetPay เนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมและเพื่อนๆเนี่ยคำนึงถึงอัตรา การถอนขั้นต่ำแล้วก็ อัตรา ค่าธรรมเนียมที่ FaucetPay เขาจะใช้เวลาเราถอนออกด้วยนะครับ เราจะแปลงเป็นเหรียญอะไร ส่วนใหญ่เราก็จะแปลงเป็นเหรียญที่เราต้องการจะถอนออก เพราะฉะนั้นก็ต้องดูขั้นต่ำเขาด้วย และที่สำคัญคือดูค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ เพราะว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยมันไม่เหมือนกันอ่ะคราวนี้พอเข้ามาดูหน้าตาตรงนี้แล้วนะครับ จะเป็นอย่างนี้ ส่วนค่าค่าธรรมเนียมกับขั้นต่ำจะอยู่ที่ จอด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ด้านซ้ายจะเป็น อัตราขั้นต่ำของการถอนเหรียญในแต่ละแต่ละสกุลเงินนะครับ ส่วนขอบจอด้านข้างจอด้านขวานะครับ ก็จะเป็น อัตราค่าธรรมเนียมที่ FaucetPay จะเรียกเก็บในการถอนเหรียญแต่ละสกุลเงินนะครับ นะฮะก็พอจะทราบแล้วนะครับว่าเราจะถอนเป็นอะไรดีสำหรับสำหรับแอดน่ะถอนเป็นเหรียญ Zcash นะครับ เพราะว่ามีค่าธรรมเนียมที่ต่ำสุด ห้าร้อย Zcash เอง ห้าร้อย ซาโตชิของ Zcash นะครับ อ่ะทีนี้คุณผู้ชมจะถอจะจะแลกเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ก็มาแตะตรงนี้นะครับ เลือกว่าจะเอาเหรียญอะไรเป็นเป็นตัว เป็นตัวไปแลกนะครับ เอาเหรียญอะไรไปแลก ก็แตะที่สามเหลี่ยมปั๊บนะฮะ จะเอาเหรียญอะไรแลกครับ เอาเหรียญบิตคอยหรือเอาเหรียญดอทคอย นะหรือจะเอาเหรียญ ไลท์คอยไปแลกหรือจะเอาเหรียญ บิตคอยแคชก็แตะที่ นี่นะฮะวงกลมที่ด้านขวาของชื่อสกุลเงินนะครับ แตะปั๊บ เนี่ยแล้วชื่อมันก็จะมาขึ้นตรงนี้ จะเอา Bitcoin Cash ไปแลกทีนี้เอา Bitcoin Cash ไปแลกนะครับ ก็ต้องดูด้วยว่าเราจะแลกทั้งหมดเท่าไหร่ ตอนนี้ Bitcoin Cash ของแอดเนี่ยมันมีอยู่สามร้อยห้าสิบสองซาโตชิของ Bitcoin Cash นะครับ จะแลกหมดเลยไหม แลกหมดเลยก็ต้องใส่ max นะฮะ ถ้าแลกหมดเลยก็แตะ max เลยนะครับ แตะ max ปั๊บเข้าไปนะฮะ ยอดตัวนี้มันก็จะขึ้นตรงกันนะฮะ max พอยอดจำนวน จำนวนที่เราต้องการจะแลกเปลี่ยนมันขึ้นแล้วเรียบร้อย ต่อไปมาดูว่าเราจะเปลี่ยนไปเป็นอะไร เนี่ยอ๋อโทษทีเราจะเปลี่ยนไปเป็นอะไรดูอันนี้ครับ อันบนนี้เราจะเอาอะไรมาเป็นตัวเปลี่ยนนะครับ ข้างบนนี้นะครับ จะเอาอะไรมาเป็นตัวเปลี่ยนตัวแรกแลกไปเป็นอะไรนะครับแลกไปเป็นอะไร เราก็ดูว่าเราจะแลกเป็นอะไร สมมุติว่านะครับ สมมุติว่าแอดจะแลกไปเป็นเหรียญ Zcash นะแต่แต่ที่ลูกศรหัวลงข้างด้านขวาของของเหรียญนะครับ แล้วก็เลื่อนไป นะครับ เลื่อนไปเลยนะครับมีทั้งหมดสิบสองเหรียญของแอดจะเลือกแลกไปเหรียญ Zcash ก็แตะไปในช่อง วงกลมด้านขวาของ Zcash เหรียญ Zcash ก็จะมาขึ้นตรงนี้แล้วนะครับ เราต้องการจะเปลี่ยน Bitcoin Cash ให้เป็น Zcash นี่นะครับ ให้เป็น Zcash โดยใช้ อัตราการแลกคือจำนวนที่เราจะมาแลกเราจะใช้ สามร้อยห้าสิบสอง ซาโตชิของ Bitcoin Cash ครับ เอามาแลกให้เป็น Zcash ได้เท่าไหร่ สามร้อยห้าสิบสอง ซาโตชิของ Bitcoin Cash แลกเป็น Zcash ได้ หนึ่งพัน ห้าร้อย กับหนึ่งซาโตชิของ Zcash นะครับ เราจะแลกไหม ถ้าเราจะแลกเราก็แตะทำการแลกเปลี่ยน นะ เดี๋ยวแอดจะทำเป็นตัวอย่างนะครับ แอดจะใช้ตรงนี้นะครับเนี่ยตามหน้าจอนี้เลยนะครับ แลกนะครับ จาก Bitcoin Cash สามร้อยห้าสิบสอง ซาโตชิแลกให้เป็น Zcash แลกได้ หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง ซาโตชิ ไม่มีค่าธรรมเนียมในการแลกเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยนฟรีนะครับ แลกเลย กดปั๊บ นะฮะ อ้าวตอนนี้เขาบอกว่าอัตราจากที่เราใส่ครั้งแรกมาถึงตอนนี้แค่ประมาณประมาณสักประมาณหนึ่งนาทีนะไม่เกินหนึ่งนาทีนะค่าของเงินมันเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อกี้เนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งแล้วตอนนี้เราได้หนึ่งพันห้าร้อยสองแล้ว อาจจะเป็นที่ค่าของ Zcash มัน มันลดลงหรือค่า Bitcoin Cash มันเพิ่มขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่ง โอเค ไม่มีปัญหานิดๆหน่อยๆเราแตะทำการแลกเปลี่ยน พอทำการแลกเปลี่ยนปั๊บกรอบสีเขียวจะขึ้น การค้าของคุณประสบความสำเร็จการแลกเปลี่ยนเสร็จสมบูรณ์นะครับ เราได้แล้ว หนึ่งพันห้าร้อยสอง ซาโตชิของ Zcash ไปดูกันว่า แลกเปลี่ยนจริงไหม แล้วก็ Bitcoin Cash เนี่ยเราแลกหมดไปแล้วนะครับ แม็กไปแล้ว มันจะต้องเหลือศูนย์ Bitcoin Zcash จะเพิ่มขึ้น หนึ่งห้าศูนย์สอง โอเค ไปดูกันนะครับ เราก็แตะที่เมนู สามแถบที่มุมซ้ายบนเหมือนเดิม แตะปั๊บแล้วก็แตะที่แผงควบคุมหรือภาษาอังกฤษก็คือ dashboard แตะที่นี่นะครับสามหัวลูกศรชี้ลง แตะปั๊บ เลือกที่ user dashboard อันบนเลยนะครับ อันบนแตะปั๊บ user dashboard นะก็จะเข้ามาหน้านี้ เราก็จะไปดูได้เลยว่า ตอนนี้ Bitcoin Cash เราไปไหนเอ่ย Bitcoin Cash นี่ Bitcoin Cash เราหมดไปแล้วเหลือศูนย์แล้วนะครับ เหลือศูนย์แล้ว ส่วน Zcash เราเพิ่มขึ้น Zcash เราอยู่นี่นี่ครับ Zcash เราจะเพิ่มขึ้นจากเดิมเมื่อกี้ไม่ได้จดไว้ เดิมทีเดียวมันมีประมาณ สามพัน ไอ้สี่ สามหมื่นกว่าๆจำได้อยู่ประมาณสามหมื่นกว่าๆนี่เป็น เฮ้ยสามหมื่นหรือสี่หมื่นเนี่ยอะไรแล้วมันไม่มีตัวเลขด้วยนะครับมันไม่มีตัวเลขแจ้งนะครับว่าการแลกเปลี่ยนไม่มีตัวเลขในนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าแลกเปลี่ยนเสร็จอ่ะ อีกรอบหนึ่งครับให้ดูอีกรอบหนึ่งอีกรอบนี้เราจะแลกเดี๋ยวแอดจะไปแลกนี้นะครับ Bitcoin แค่เอ้บิตคอยนะครับ บี ที ซี ห้าสิบเอ็ด บิตซาโตชิของ บี ที ซี นะครับแลกให้เป็น สมมุติว่าเราจะแลกเป็นอะไรอ่ะ ถ้าแลกเป็น Zcash ก็อันเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองดูแลกเป็นอะไร ถ้าเราจะแลกเป็นเหรียญตรอนล่ะ ถ้าแลกเป็นเหรียญตรอนลองดูไว้นะครับเหรียญตรอนตอนนี้เรามี หกหนึ่งหนึ่ง นะหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์สามหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับหกหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม นะครับ เราเซฟหน้าจอนี้ไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะเซฟหน้าจอนี้ไว้ นะครับปั๊บ อ่าเซฟหน้าจอนี้ไว้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเข้าไปที่เดิมนะครับเมนูสามแถบซ้ายบนแตะปั๊บไปที่ซื้อขายนะครับซื้อขายหรือเทรดแลกเปลี่ยนเหรียญนะครับ แตะปั๊บเข้ามาแล้วทีนี้ เราจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับบิตคอยถ้าไม่เปลี่ยนสิโทษทีครับเราจะไม่เปลี่ยนเพราะเราใช้บิตคอยแต่ เขาจะแจ้งเลยเพราะเราถ้าเราใช้บิตคอยเนี่ยตอนนี้บิตคอยเรามีห้าสิบเอ็ดซาโตชิ นะครับ เราจะใช้ max เลยนะครับกด max ปั๊บ ตัวเลขขึ้นตรงกันนะครับเราจะเปลี่ยนไปเป็นเมื่อกี้เราว่าเปลี่ยนเป็นอะไรนะตรอนใช่ไหม ตรอนอ่านี่ครับตอนอยู่นี่ นะครับ เราแตะที่วงกลมด้านขวาของตอนแตะปั๊บ ขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นมาแล้ว พอตอนขึ้นมาแล้ว ห้าสิบเอ็ดซาโตชิของบิตคอยนะครับจะได้สองล้านยี่สิบห้าล้าน ยี่สิบห้าล้านตอนนะครับยี่สิบห้าล้านตอนเราดูซิว่าเดี๋ยวยี่สิบห้าล้านตอนแล้วเนี่ยมันจะไปเพิ่มเป็นเท่าไหร่เมื่อกี้นี้เราเซฟหน้าจอไปแล้ว นะครับอ่ะตกลงนะครับทำการแลกเปลี่ยนนะครับแตะทำการแลกเปลี่ยนนี่เลยนะครับแตะปั๊บ อ่าขึ้นมาแล้วครับการแลกเปลี่ยนของคุณเสร็จสมบูรณ์นะครับเสร็จสมบูรณ์กลับไปดูได้เลยนะครับ แตะเมนูสามแถบกลับไปที่แผงควบคุมเลือกแดชบอร์ดผู้ใช้ นะฮะ หายไปแล้วนะครับ บิตคอยหายไปแล้วนะครับหายไปแล้ว ส่วนตรอนเนี่ยเมื่อกี้เท่าไหร่นะ นะครับ ตอนเป็นตามนี้แล้วนะครับนี่เพิ่มไปแล้วอ่ะเราลองเก็บหน้าจอไว้เทียบกันนะครับด้านซ้ายอ่ะเก็บไว้เทียบกันนะครับปั๊บ นี่เดี๋ยวด้านซ้ายนะครับก็จะเป็น เหรียญตรอนที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไม่ได้แลกเพิ่มด้านขวาจะเป็นที่แลกเพิ่มแล้วมีวงกลมสี สีสีบานเย็นนะครับอ่ะ นี่นะครับวิธีการแลกก็จะประมาณนี้นะครับนี่เลยนะครับ เข้าไปง่ายๆนะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ แตะที่เมนู สามแถบนะครับ แล้วก็เลือกที่แผงอ่าเลือกที่ซื้อขาย นะครับภาษาอังกฤษก็จะเป็น Trade แล้วก็ coinswap ตรงนี้นะครับ Trade แล้ว coinswap แตะเข้าไป เสร็จแล้วก็ไป เลือกเหรียญที่เราทำการจะเปลี่ยนนะครับจะแลกนะครับแล้วก็มาแตะตรงนี้ว่าเราจะแลก เราจะแลกเป็นเหรียญอะไรนะครับนี่นะครับจำนวนเงิน จำนวนเหรียญที่เราต้องการแลกนะครับอยู่ตรงนี้ข้างบนนะครับข้างล่างก็จะเป็นจำนวนเหรียญที่เราจะได้รับหลังการแลกแล้ว เสร็จแล้วเราก็เมื่อพร้อมแล้วก็ มาแตะ ทำการแลกเหรียญแค่นี้ครับเรียบร้อยนะครับสรุปสั้นๆแค่นี้เองนะครับก็โอเคครับดูการเปรียบเทียบ จำนวนเหรียญก่อนแลกกับหลังแลกของตรอนนะครับที่ ขอบจอด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ นี่เสร็จแล้วเราเข้าไปที่แดชบอร์ดเหมือนเดิมดูนะครับ นี่ฮะเราแลกไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าคุณผู้ชมกับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาสนใจ cryptocurrency ใหม่ๆนะครับคงจะ สามารถที่จะแลกเหรียญใน FaucetPay เป็นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราเก็บให้ครบทั้งสิบสองเหรียญเลยครับแต่สมมติถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะ ถ้าเราชอบดอเหรียญโดสโดสคอยนะครับเหรียญหมานะครับน้องหมาเนี่ย เราก็เก็บทั้งสิบสองเหรียญนั่นแหละแล้วก็แลกทั้งสิบ สิบเอ็ดเหรียญนะให้ให้มาถล่มเป็นน้องหมาเหรียญเดียวเลยมันก็จะได้เยอะใครชอบตรอนนะครับก็เก็บทุกเหรียญแล้วถล่มมาเป็นตรอน แต่ต้องคำนึงถึง เวลาเราถอนออกจาก FaucetPay นะครับเหรียญไหนมี มีค่าธรรมเนียมสูงๆก็เลี่ยงๆนะครับ นะของแอดเนี่ยจะเลี่ยงไป ใช้ Zcash เพราะว่า Zcash มีค่าธรรมเนียมต่ำสุด จากเมื่อสักครู่นี้ที่เอาเก็บภาพมาไว้ให้อยู่ที่ขอบจอขวานะครับค่าธรรมเนียมต่ำสุดของแอดเนี่ยจะถล่มทั้งทั้งอะไรทั้งสิบเอ็ดเหรียญมาเป็น Zcash แล้วก็ ถอน Zcash จาก FaucetPay ไปเข้า Binance นะครับ จากเสร็จแล้วก็เอาไปแปลง เอาไปแปลงจากเอาเอาไปแปลงจาก Zcash ใน Binance นะครับ ให้เป็นเหรียญ Binance นะครับเปลี่ยนจาก Zcash ให้เป็นเหรียญ Binance แล้วก็เอาเหรียญ Binance ไปปล่อยกู้นะฮะ ก็ถ้ารายละเอียดก็ไปอยู่ในคลิปของ FaucetPay คลิปที่ที่ ที่สี่ที่ห้าหรืออะไรนะครับโครงการแม่น้ำห้าสายของของแอดที่ทำเล่นๆอยู่ครับ ก็ลองไปดูได้นะครับ โอเคครับขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสนุกสนานกับการเก็บเหรียญ crypto ชนิดต่างๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ